หนึ่ง ระบบระบายของเสียในสมอง คุณมีเครือข่ายของเนื้อเยื่อและอวัยวะที่ทำงานร่วมกัน เพื่อให้ของเหลวสมดุลในร่างกายของคุณ มันทำได้โดยการกำจัดสารพิษและสิ่งไม่พึงประสงค์อื่นๆในร่างกายออกไป เครือข่ายนั้นเรียกว่าระบบน้ำเหลือง แต่นานมาแล้วที่นักวิทยาศาสตร์คิดว่าเราไม่มีสิ่งนี้ในสมองของเรา จนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้ ในปี สองพันสิบห้า มีรายงานที่พูดถึงเรื่องท่อน้ำเหลืองในเยื่อหุ้มสมองของหนู จากนั้นไม่นานภาพถ่ายสมองก็แสดงให้เห็นว่ามนุษย์มีท่อน้ำเหลืองในเยื่อหุ้มสมองของเราเช่นกัน และหน้าที่ของพวกมันคือการเปิดทางให้เซลล์ภูมิคุ้มกันของคุณ ผ่านระบบประสาทส่วนกลางและเอาขยะออกไป สอง พื้นที่ที่เต็มไปด้วยของเหลว ในปี สองพันสิบแปด นักวิจัยค้นพบอวัยวะใหม่ที่มีน้ำหนักค่อนข้างมาก มันดูเหมือนผนังรังผึ้งรูปร่างแปลกๆ ที่เต็มไปด้วยของเหลว มันถูกค้นพบโดยบังเอิญ เมื่อนักวิทยาศาสตร์ส่องเนื้อเยื่อของอวัยวะของมนุษย์ ผู้เชี่ยวชาญตั้งชื่ออวัยวะใหม่นี้ว่า อินเตอร์สติเชียม แต่บางคนก็ไม่เห็นด้วย เพราะพวกเขาเชื่อว่าการเรียกพื้นที่ขนาดเล็กไม่สม่ำเสมอ ที่เต็มไปด้วยของเหลวว่าอวัยวะนั้นไม่ถูกต้อง อินเตอร์สติเชียม เป็นตะข่ายคอลลาเจนที่หดตัว และขยายตัวออกเหมือนโช้คอัพ ทำหน้าที่เป็นเหมือนทางหลวง ในการขนส่งของเหลวในอวัยวะและร่างกาย ปริมาตรของของเหลวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวของคุณ แต่มันก็อาจผันผวนไปตามสุขภาพของคุณ สาม แผ่นพัดต่อกัน ผมกำลังพูดถึงเมซันเทอรี หรือเยื่อแขวนลำไส้ มันเป็นเนื้อเยื่อขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนปะการัง มันยึดลำไส้ของคุณให้ติดกับผนังในช่องท้อง และช่วยในการเก็บไขมัน จนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันมีชิ้นส่วนเล็กๆด้วย แต่พวกเขาก็ได้วิเคราะห์ดูอย่างใกล้ชิด เมื่อผู้ป่วยเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งทำให้พวกเขาพบว่าจริงๆแล้วมันเป็นหน่วยเดียวกัน และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการกล่าวถึงเมซันเทอรี แม้แต่เลโอนาร์โด ดาวินชี ก็ยังเขียนมันในภาพวาดของเขา หลังจากมีการค้นพบอย่างต่อเนื่อง นักวิทยาศาสตร์ก็แย้งว่ามันควรมีคุณสมบัติมากพอที่จะเรียกว่าอวัยวะ ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนไม่เห็นด้วย สี่ เส้นเลือดในกระดูก ในปี สองพันสิบเก้า นักวิทยาศาสตร์ได้พูดคุยเกี่ยวกับเครือข่ายของเส้นเลือดฝอย เส้นเลือดเล็กๆภายในกระดูกของหนู โดยปกติในหนังสือกายวิภาคจะพูดถึงหลอดเลือดแดง และเส้นเลือดใหญ่ที่ยื่นออกมาจากปลายกระดูก แต่มีเครือข่ายอุโมงค์ที่เพิ่งถูกค้นพบ ซึ่งเปลี่ยนแปลงทฤษฎีบางอย่าง อุโมงค์เล็กๆเหล่านี้สร้างเส้นทางที่เร็วขึ้นสำหรับเซลล์เม็ดเลือดในไขกระดูกเพื่อเข้าสู่ระบบเลือด นักวิจัยยังวิเคราะห์กระดูกของมนุษย์ โดยใช้วิธีการต่างๆ อย่างการถ่ายภาพของผู้ป่วย ในระหว่างการผ่าตัด การสแกน เอ็ม อาร์ ไอ และการศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์ การศึกษาพบว่ามนุษย์ก็มีระบบที่คล้ายกัน แต่เส้นเลือดเหล่านี้มีความครอบคลุมน้อยกว่า ห้า กล้ามเนื้อสัตว์เลื้อยคลานที่หายไป ในปี สองพันสิบเก้า นักวิจัยพบกล้ามเนื้อในแขนขาของตัวอ่อนมนุษย์ที่มักพบในสัตว์เลื้อยคลาน เพื่อพิสูจน์ทฤษฎีของพวกเขา ทีมวิจัยได้สร้างภาพสามมิติที่มีความละเอียดสูงของกล้ามเนื้อแขนและขาของตัวอ่อน อายุ แปดถึงสิบสี่ สัปดาห์ กล้ามเนื้อแปลกๆเหล่านี้หายไปก่อนเกิด และอาจเป็นสิ่งที่เราสืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเรา แต่นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาเพียง สิบสาม ภาพเท่านั้น เพราะงั้นพวกเขาบอกว่าจะต้องดูรายละเอียดจากกลุ่มตัวอย่างจำนวนมากขึ้น หก ของใหม่ในหัวเข่าของคุณ มีกระดูกชื่อว่าฟาเบล่า และมันฝังอยู่ในเอ็นด้านหลังหัวเข่าของคุณ การศึกษาพบว่ากระดูกชิ้นนี้เริ่มกลายเป็นเรื่องธรรมดาในมนุษย์ จากการศึกษาใน ยี่สิบเจ็ด ประเทศ มีแนวโน้มที่มนุษย์จะมีกระดูกนี้เพิ่มขึ้น สามจุดห้า เท่า เมื่อเทียบกับในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่มีใครรู้ว่าทำไมมันถึงอยู่ตรงนั้น และมันมีหน้าที่อะไร ผู้เขียนบทความเสนอแนะว่าเพราะอาหารของเราดีขึ้น ทำให้กระดูกและกล้ามเนื้อของเราเริ่มเปลี่ยนขนาด เจ็ด กระดูกอีกชิ้นในหัวของคุณ นักวิจัยในออสเตรเลียพบว่าคนหนุ่มสาวบางคนเริ่มมีกระดูกเล็กๆที่ฐานของกะโหลกศีรษะบริเวณเหนือคอ พวกเขาตรวจสอบภาพเอ็กซเรย์ หนึ่งพันสองร้อย ภาพของผู้ใหญ่ชาวออสเตรเลีย และพบว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปี เริ่มมีเดือยเล็กๆพวกนั้น ในตอนแรกนักวิทยาศาสตร์คิดว่าส่วนที่ยื่นออกมาเกิดจากเพราะคนหนุ่มสาวมักก้มมองโทรศัพท์อยู่เสมอ แต่ไม่พบหลักฐานชัดเจนที่สนับสนุนเหตุผลนี้ แปด กระดูกอ่อนที่งอกออกมาใหม่ เหมือนกับซาลาแมนเดอร์ที่งอกแขนขาหรือหางขึ้นมาใหม่ได้ กระดูกอ่อนในข้อต่อของมนุษย์ก็ซ่อมแซมและงอกออกมาใหม่ได้เช่นกัน นักวิทยาศาสตร์ค้นพบโมเลกุลที่ควบคุมกระบวนการฟื้นฟู โมเลกุลเดียวกันนี้ค่อนข้างไวในสัตว์ที่งอกส่วนต่างๆของร่างกายได้ เช่นซาลาแมนเดอร์ ปลาน้ำจืดแอฟริกัน และปลาม้าลาย ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาพบว่าอายุของกระดูกอ่อนขึ้นอยู่กับตำแหน่งของมัน ตัวอย่างเช่นกระดูกอ่อนในข้อเท้า อายุน้อยกว่าในหัวเข่าและสะโพก ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่หัวเข่าและสะโพกใช้เวลาในการรักษานานกว่าข้อเท้าของคุณ เก้า อวัยวะรับความเจ็บปวดใหม่ ทำอย่างกับว่าเราต้องมีเพิ่มอีกงั้นแหละ มีการศึกษาที่นักวิทยาศาสตร์พบว่ามีเครือข่ายเซลล์คล้ายตะข่ายในผิวหนังที่รับความเจ็บปวดได้ ก่อนหน้านี้ทุกคนคิดว่าปลายประสาทของเรามีหน้าที่รับผิดชอบในการตรวจจับความเจ็บปวด แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นว่าเส้นประสาทเหล่านั้นถูกล้อมรอบด้วยเซลล์ชนิดที่ไม่รู้จักในผิวหนัง และส่งความรู้สึกที่น่ารำคาญนี้ไปยังประสาท นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาปริศนาที่เพิ่งถูกค้นพบนี้ และพยายามค้นหาว่ามันอาจเชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพต่างๆยังไงบ้าง สิบ นิ้วเกิน มันโอเคที่จะมีนิ้วมือข้างละหกนิ้ว ที่จริงแล้วมันดีกว่าด้วยซ้ำ การศึกษาคนที่มีหกนิ้วสองคนพบว่ามันเป็นผลดีกับพวกเขา พวกเขามีทั้งทักษะการเคลื่อนไหวและความสามารถในการใช้มือที่ดีกว่า ทั้งสองคนได้สแกน เอ็ม อาร์ ไอ และพบว่าสมองของพวกเขารู้วิธีใช้และควบคุมนิ้วเกิน เพื่อประโยชน์ของพวกเขาเอง นิ้วเกินใช้งานได้ดีด้วยตัวเอง หรือร่วมกับนิ้วที่เหลืออีกห้านิ้ว นักวิทยาศาสตร์ยังได้เรียนรู้ว่าคนที่มีหกนิ้วทำงานง่ายๆ ที่ปกติต้องใช้มือทั้งสองข้างได้ด้วยมือเพียงข้างเดียว สิบเอ็ด เจลโลไวโอลิน ไม่ได้เกี่ยวกับเจลาตินหรอก มันเป็นเนื้อเยื่อบางๆอยู่ในหูของคุณ ที่ช่วยให้คุณได้ยิน มีส่วนประกอบเป็นน้ำ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และยังช่วยนำคลื่นเสียงจากหูไปยังประสาทรับความรู้สึกและสมอง จากการศึกษาในหนูพบว่าเจลโลช่วยให้ช่องในหูของคุณแยกความถี่สูงออกจากความถี่ต่ำ และทำได้โดยการเปลี่ยนเป็นของแข็ง สิบสอง เซลล์ตลอดชีพ การวิจัยใหม่พบว่าคนที่มีอายุตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ปีขึ้นไป จะมีเซลล์ที่มีความเข้มข้นสูงในร่างกายของพวกเขา มันเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่อาจช่วยปกป้องผู้สูงอายุ จากปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ หน้าที่ของเซลล์คือการสั่งเซลล์ภูมิคุ้มกันอื่นๆว่าต้องทำอะไร ด้วยการปล่อยสารเคมีพิเศษ น่าเสียดายที่การศึกษายังพิสูจน์ไม่ได้ว่า เซลล์ภูมิคุ้มกันเหล่านี้เป็นเหตุผลเพียงอย่างเดียวที่ทำให้คนมีอายุเกิน หนึ่งร้อย ปี สิบสาม ลิ้นของคุณดมกลิ่นได้ นักวิจัยค้นพบว่าลิ้นดมกลิ่นได้ พวกเขาเพาะเซลล์รับรสของมนุษย์ในห้องแลบ และพบว่ามีโมเลกุลพิเศษบางอย่างอยู่ในเซลล์รับกลิ่นของเรา ดังนั้นเมื่อพวกเขาให้โมเลกุลกลิ่นกับเซลล์รับรส มันก็ตอบสนองในลักษณะเดียวกับที่เซลล์รับกลิ่นตอบสนอง แต่รู้ไหมว่าเซลล์รับกลิ่นยังพบได้ในลำไส้ ผมและส่วนอื่นๆของร่างกายด้วย ในลำไส้เนี่ยนะ อะไรนะ ไส้ได้กลิ่นด้วยเหรอ เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส